ข้อ 2 มะม่วง 10 ผลราคา 60 บาท อุซื้อมะม่วง 36 ผลจะได้กี่ผล เราจะแสดงวิธีทำและหาคำตอบกันค่ะ ถ้าจ่ายเงิน 60 บาทจะได้มะม่วง 10 ผล แล้วถ้าจ่ายเงิน 36 บาท จะได้มะม่วงกี่ผล บรรทัดแรก วิธีทำซื้อมะม่วง 60 บาท จะได้ 10 ผล บรรทัดที่ 2 ต้องเทียบกับอะไรเสมอคะ เทียบกับ 1 ก็จะได้ว่า ซื้อมะม่วง 1 บาท จะได้ ถ้าซื้อ 60 บาทได้ 10 ผล ถ้าซื้อ 1 บาทจะได้มากขึ้นหรือน้อยลงคะ น้อยลงเท่าๆกันหลายๆครั้ง ทำวิธีหาร ก็จะหารก็คือขวา ส่วนด้วยซ้าย ขวาก็คือเท่าไหร่คะ 10 ส่วนด้วยจำนวนที่อยู่ทางซ้ายก็คือส่วนด้วย 60 ก็คือเศษ 10 ส่วน 60 ผล เราทำการหารในรูปของเศษส่วนนะคะ โจทย์อยากรู้ว่าถ้าซื้อกี่บาทคะ ซื้อมะม่วง 36 บาท จะได้ ถ้าซื้อ 1 บาทจะได้เศษ 10 ส่วน 60 ผล แล้วถ้าซื้อ 36 บาท ก็จะได้มากกว่า 1 บาทใช่ไหมคะ เพิ่มขึ้นเท่าๆกันหลายๆครั้ง ทำวิธีคูณ นำ 36 คูณด้วยจำนวนในบรรทัดที่ 2 ค่ะ คูณด้วยเศษ 10 ส่วน 60 ทำการสังเกตนะคะ ตัวเศษและตัวส่วนมี0เราจะทำการตัด0ค่ะ ตัด0ตัวส่วน1ตัว ก็ต้องทำการตัด0ตัวเศษ1ตัว ตัดตัวเศษ1ตัวก็ต้องตัดตัวส่วน1ตัวนะคะ ต่อไปเราจะทำการตัดเลข6กับ36โดยใช้สูตรคูณ6ค่ะ6คูณอะไรจะได้6 6คูณ1เป็น6 6คูณอะไรจะได้36 6คูณ6เป็น36ตัวส่วนเป็น1แล้วนะคะนำตัวเศษคูณกันค่ะ6คูณ1เป็น6 6ส่วน1ก็เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ6ซื้อมะม่วง36บาทจะได้6ผล ข้อ2มะม่วง10ผลราคา60บาท อุซื้อมะม่วง36บาทจะได้กี่ผล ตอบ6ผล อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ